ยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่หนึ่งเฉลิมชัยแดงมังกรหยกน้ำเงิน
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันศึก เอส เอ็ม เอ็ม เจ้ามวยไทยนะครับ สดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเป็นคู่เปิดหัวของรายการครับคู่นี้เฉลิมชัย ปอเพชรไข่แก้วพบกับทางด้านมังกรหยกลูกถ้ำเสือครับ พิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์ มาดูประวัติกันก่อนครับเฉลิมชัยชื่อจริงว่าพอสิงทรงจันอุปถัมภ์นะครับมาจากหัวหินประจวบคีรีขันธ์ชกมวยมาสี่สิบครั้งชนะสามสิบแพ้สิบสามครับปีนี้อายุสิบแปดฟอร์มล่าสุดชนะคะแนนภาคภูมิพอพุทธชาติมาที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ มีผู้จัดการชื่อคุณเก่งหัวหินแล้วก็คุณกนิษฐ์สอนพุทธวีเป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยเข่าไฟเตอร์ครับ ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินมังกรหยกชื่อจริงว่ากรกฎ ใส่ไหลนะครับ มาจากเหนือคลองกระบี่ ชกมวยมาสี่สิบสามครั้งชนะสามสิบห้าแพ้แปดครั้งครับ ปีนี้อายุสิบห้าฟอร์มล่าสุดชนะคะแนนตีเล็กเกียรติช่องเขามาที่จังหวัดพังงา มีคุณสังมาศเศษสันนะครับเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะเป็นมวยไฟเตอร์เข่าดุดันเช่นเดียวกันครับ
ครับส่วนกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับกรรมการพิทักษ์ทองแผ่ให้คะแนนสามคนครับมีดนัยคงศรีแก้ววรชิตแช่มชื่นครับแล้วก็ประภัยประเทศนะครับ นี่ก็เป็นคู่เปิดหัวเลยวันนี้ เอส เอ็ม เอ็ม ศึกเจ้ามวยไทยนะครับ เมื่อวันเสาร์ที่แล้วต้องบอกว่าโอ้โหมวยนี่ดุจริงๆนะครับ แปดคู่ในการถ่ายทอดสดเนี่ยน็อกไปถึงเจ็ดคู่เข้าไปแล้วโอ้โห มวยดุจริงครับเมื่อวานอ่ะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
นี่ครับมาดูคู่นี้ครับเปิดหัววันนี้จะมีนับมีน็อกหรือเปล่าน้ำเงินนี่มายาวครับ ส่วนแดงเล็กกว่าก็จริงครับแต่ต้องดูลูกแข็งแรงครับ ดวลวงใน ยกแรกก็เหน็บไปเหน็บมาครับ รอดูจังหวะก่อนโดนตรงไหนเจ็บโดนตรงไหนยุบครับ หมดยกที่หนึ่ง
หมดยกที่หนึ่ง
นี่ครับกลับมาดูผลงานในยกแรกครับ จังหวะหมัดหมัดกับแข้งครับนี่ขวาพลาดไปครับ
ยกแรกก็เริ่มจะใส่กันแล้วครับดูครับจังหวะนี้ไม่ได้โดนนะครับแต่ล้มไปก่อน
ถ้าไม่หลบถ้าไม่หลบนี่ตัวใครตัวมันนะฮะ
มีโอกาสโดนเต็มๆเหมือนกัน
ครับ อ่ะชมยกที่สองครับ เฉลิมชัยกางเกงแดงครับส่วนทางด้านมังกรหยกกางเกงน้ำเงิน มวยทรงเดียวกันครับมวยเข่า อาจจะเป็นมวย แบบว่ามีหนังชีวิตอะนะฮะตีกันยันยกห้า
ต้องดูยาวๆครับเข่ากับเข่า แต่ตอนนี้นี่ตัวเล็กเดินเข้าใส่ตัวใหญ่แล้วครับ
ครับ
กองไกลนี่เล็กกว่าครับ เพชรเชียงขวัญนี่ได้ยาว มีงัดศอกมาด้วยครับ อ่ะวงในครับใครจะทำได้
เอาละครับ เข้าวงในตีเข้ามาครับ เฉลิมชัยเล็กกว่าก็จริงครับ แต่ยังพยายามอยู่
ตัวเล็กต้องติดนะครับ ถ้าไปอยู่วงนอกนี่ออกอาวุธไม่ถึงครับ เอาละครับเสียบซ้ายเข้าไปครับเฉลิมชัย มังกรหยกนี่ สูงยาวครับแต่จะเข่าดีหรือไม่ต้องดู กรรมการเห็นออกอาวุธไม่ได้ครับแยกออกมาก่อน แข้งซ้ายครับมังกรหยก เน้นเจาะยาง มีศอกด้วยครับแต่แข้งขวาไม่โดน เอาละครับแข้งซ้ายคืนขวา ถ้าตัวเล็กไม่กลัวตัวใหญ่นี่เป็นเรื่องเหมือนกัน ออกอาวุธไม่ได้ครับแยกออกมา นี่ครับแข้งขวา แข้งขวาอีกทีครับจับได้ เสียบขวาเข้าไปพยายามจะเททิ้งลงไป
แม่คืนแข้งซ้ายดอกนี้ครับ เต็มเต็มครับ เฉลิมชัย เดินหน้าเข้าหาโดนซ้ายสกัดเอาไว้อีก แม่เจาะยางบ้างบนไม่ได้ขอล่างหน่อย ขยับขยับเข้ามา นี่ครับยังไม่พ้นแข้งซ้ายครับยังบังไม่อยู่ครับเอาศอก อืมจังหวะฟันนี่เน้นๆเลยครับ
เอาละครับวงใน โอ้โหโดนยัดไส้เข้าไปครับทางด้านมังกรหยก อ่ะมีศอกมาด้วย
นี่ โอ้คนตัวเล็กนี่เอาอาวุธมาเยอะครับ ต้องดูว่าคนตัวใหญ่กว่ามีสู้ไม่สู้แม่โดนแล้วมีเด้งมีสะดุ้งครับ
ตอนนี้คนตัวใหญ่เหมือนงอเลยครับ โดน ตีแล้วก็สะดุ้งไปสะดุ้งมา
โอ้ล็อกนี่ล็อกเอาแน่นเอาอยู่เลยครับเฉลิมชัยแยกออกมาครับจังหวะนี้
ใครบอกว่าคนตัวใหญ่เสียบแล้วเห็นฝ่ายเดียวไม่ได้ครับนี่ครับตัวเล็กก็เสียบเห็นเหมือนกัน
โอ้นี่โดนหมัดโอ้ยศอกครับฟันเข้าไปครับโดนอีกทีหนึ่ง นี่ยกสองเท่านั้นนะครับแกจัดหนักมาเลยครับเฉลิมชัย ล็อกแล้ว พยายามจะตียังไม่ถนัดนะครับมังกรหยก โดนและอาการไม่ดีครับหมดยกที่สอง เอาละครับมาชมผลงานครับ นี่จังหวะฟันศอก แลกไปเลยครับ โอ้เน้นเน้นเนื้อเนื้อครับเฉลิมชัย ศอกซ้ายเข้าไปเนี่ยเฉียวไปนิดเดียวครับ มาดูกันต่อครับยกที่สาม เดินต่อครับเฉลิมชัย ยกที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีเลยครับนี่แข้งซ้าย ต้องเห็นชัดกว่านี้นะ มังกรหยกเนี่ยไปยึกยึกยักยักนะครับ
และยกที่แล้วนี่มังกรหยกแกโดนลำตัวแล้วมีสะดุ้งนะ โดนลำตัวไม่ค่อยดีครับโอ้โหดูครับเหลี่ยมตัวของทางด้านเฉลิมชัย ตัวเล็กกว่าก็จริงครับแต่เหลี่ยมจัดเหลือเกินนี่มีศอกด้วยอาวุธมวยก็ถือว่าหลากหลายกว่า
ดูประกบในอีกรอบหนึ่งครับ หาจังหวะตีเข่าขวาเอาเริ่มตีได้บ้าง เฉลิมชัย ว่ายังไงครับยังตั้งรับอยู่แยกออกมา โอ้ซ้ายครับโดนซ้ายคืนสับสับมา เสียงเชียร์มีนะครับ แข้งขวาซ้ายพลาดแล้วครับ เข่ามาแข้งโอ้ยเข่ากับแข้งคุณน็อต
ใครจะดีกว่ากันครับตอนนี้นี่เปิดเกมแรกกันแล้วครับยกที่สาม คู่เปิดหัว เอส เอ็ม เอ็ม ศึกเจ้ามวยไทย ล็อกเด้งขวาเสียบซ้ายโอ้โหดูจังหวะเสียบซ้ายแล้วคาครับ กรรมการนี่เห็นชัดเลย
เนี่ยเน้นเตะขาแล้วครับ สายยาวๆจจับได้ไม่ได้ได้แล้วต้องตีได้ด้วยโอ้ยโดนเข่าซ้าย ขวาพลาดเป้าไว้ครับ จังหวะจับอีกทีหนึ่งเขี่ยลูกนี้ลงไปเลยครับเฉลิมชัย
ก็พยายามลุกขึ้นมาครับไม่มีอะไรเดินต่อ
โอ้ยเดินมาเข้าทางเข่าโดนเข่าอีกทีหนึ่ง วงในอีกรอบเด้งเข่าขวาเสียบซ้ายคืน ดวลกันอยู่วงในแหลมแหลมมาแล้วครับคุณออสครับแหลมแหลมมาสองเมตรครับ โอ้ตอนนี้มังกรหยกครับ มาดีเหลือเกิน แย่ครับแย่ครับ เฉลิมชัยอย่ายุบให้เห็นนะครับ ซ้ายจับได้คืนเข่า ต้องดูจังหวะวงใน เอาละครับตามมาแล้วแข้งมาเต็มเต็มดอกนี้ โอ
พยายามจะฟันศอกคืนเหมือนกันครับเฉลิมชัยล็อกเลยครับล็อกแล้ว
้
ตีได้ไม่ได้ครับโอ้โหดูครับเข่าคู่ไปเลยครับ
อันนี้
อันนี้ไม่อยู่ในตำรานะ
ตำราไหนครับเนี่ยเข่าคู่ เอ้าแล้วนี้เตะล้มลงไปเองครับ แบบนี้สนุกแน่ครับ บอกแล้วจะอาจจะมีหนังชีวิตครับคุณนี้ ทีต่อทีตอนนี้มังกรหยกมาดีแล้วครับตอนนี้ครับคุณน็อต
เฉลิมชัยดูว่าขาแข้งแกเริ่มจะอ่อนนะ
แผ่วไปเฉยๆนี่แหละครับ ใครเสียบปลั๊กคุณน็อตช็อตไปเลยครับ
นี่แหละครับความใหญ่น่าจะมีผลแล้วครับ เบียดไปเบียดมาแล้วเฉลิมชัยเหมือนจะย่นหรือเปล่า
โอ้ตอนนี้เริ่มออกอาวุธไม่เข้าเป้าแล้วครับเฉลิมชัย โดนทำอยู่ฝ่ายเดียวครับหมดยกที่สามเดี๋ยวมามันกันต่อครับ
ดูภาพช้าๆยกที่สามที่ผ่านมาครับ โอ้นี่ครับเททิ้งไปเลยครับ โอ้โหแล้วดูจังหวะนี้นี่แกแข้งลอยมาเลยแต่ดีครับว่ายังยกการ์ดบังไว้ได้ครับสำหรับเฉลิมชัย อามาดูต่อยกที่สี่เลยครับยกที่ผ่านมาต้องบอกว่ามันเหลือเกินต่างฝ่ายต่างออกอาวุธเข้าใส่คู่ต่อสู้ครับ แต่ช่วงไปปลายยกที่แล้วนี่ดูว่าเฉลิมชัยแกจะขาแข้งเริ่มอ่อนนะ
เอาครับคุณออสครับยกสี่ครับยกนี้สำคัญทีเดียวครับ เอาพลาดโอ้ยผลัดกันพลาดไปคนละที ชิงจังหวะกันอยู่ ขยับเข้าหาครับ เป็นฝ่ายเปิดเกมแล้วครับทางด้านมังกรหยก
ถึงจุดนี้ก็ต้องบอกเลยว่ายังดูไม่ออกครับ ต่างฝ่ายต่างก็ทำได้แข้งซ้าย
แต่ว่ายกที่แล้วเฉลิมชัยแกไปออกอาการเยอะไปหน่อยครับ
และขาไม่ไม่ค่อยแข็งนะครับ ล้มกิ้งล้มหงายไปหลายที
นี่ล็อกแล้วตีอีกแล้วเฉลิมชัยดันเข้าเชือก ก็ยังทำอะไรไม่ถนัดครับ
พี่เลี้ยงของมังกรหยกนี่ สั่งเดินเลยครับเพราะว่าอยู่วงนอกนี่ดูว่าเฉลิมชัยเนี่ย มี มีอาวุธที่ดีกว่า
ครับแม่นกว่าแล้วครับแต่ต้องดูวงในกระตุกมาเสียบ พลิกมาอีกทีหนึ่ง ยังทำไม่ได้ครับแยกครับแยกครับ ออกมากลางเวทีดีกว่า ขยับต่อ มังกรหยกอย่าเต้นกันนานนะไอ้น้อง สายยาวๆ
เอาละครับ
ไม่กดดันเลยครับทั้งคู่
ผ่อนมาหายใจสักนิดครับ
ใครพลาดไม่ได้นะครับเอ้าลูกนี้เตะไม่ลง
คืนซ้ายมาพยายามจะถีบสกัดครับทางด้านเฉลิมชัยตอนนี้ไม่สนใจเลยครับมังกรหยกโอ้โหดูครับความแข็งแกร่งนี่แหละครับ แกเททิ้งไปง่ายๆ
เอาละครับถีบสกัดไว้เฉลิมชัยโอ้ยโดนเข่าอีกแล้วครับโดนต่อโดนเนี่ยเฉลิมชัยมียุบครับ กระตุกมาเสียบ โอ้โห ตอนนี้ทำอะไรก็ดีไปหมดแล้วครับมังกรหยกโอ้โหเข่าอีกทีหนึ่ง ยังไม่ยอมยังไม่ยอมเฉลิมชัย ต้นต้นก็มาได้ดีครับ แต่ยกสามเนี่ยโดนขนาดหนักครับ เอาอย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินครับ ตอนนี้เฉลิมชัยโดนเทอีกแล้ว นี่แหละครับเล็กกับใหญ่ครับคุณดอส
มีผลนะ ช่วงนี่ครับโอ้ยดักเข่าขวาเข้าไปพยายามจะล็อกแล้วเด้งตีคืน แต่จังหวะการตีตอนนี้ดูว่า พลังเข่านี่มันไม่ค่อยหนักแล้วครับของทางด้านเฉลิมชัยนี่ครับเดินเข้ามาโดนดักด้วยเข่า
โอ้เต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆครับ ว่าเดินมาหลงทางเข่าของมังกรหยกเสียแล้วครับเฉลิมชัย ปอเพชรไข่แก้ว เอาเร่งต่ออีกสักนิดนึง โอ้ดู คู่ต่อสู้บอกสบายแล้วครับแบบนี้ นี่ครับบทบทไปนี่ยุบครับ เฉลิมชัยหมดยกที่สี่ มาดูผลงานยกสี่กันครับ ดูครับแหลมๆครับเสียบเข้าไปนี่เน้นๆเลย
มังกรหยกนี่แกดักเข่าแต่ละเม็ดแต่ละดอกนี่เฉลิมชัยโดนเข้าไปแล้ว มีอาการเหมือนกัน
ตอนนี้มีฉีดยามาแล้วครับสามหมื่นครับเฉลิมชัย ฉีดนี่ให้ต่อยอย่างเดียวนะ
ครับ อาวุธอื่นไม่ต้องไปสนใจแต่ตอนนี้นี่มังกรหยกแกล็อกไว้เลย
เอาแล้วครับเททิ้งลงมาได้ครับ จะหมดอย่ายุบแล้วครับ มังกรหยกโก้ยหมัดมาแล้วครับหมัดมายังไงอีก เดี๋ยวสนุกครับคู่นี้
โดนเข้าไปน้ำกระจายเลยครับ
พูดง่ายๆว่าแฟนมวยจ้างมาต่อยครับ โอ้โห
แต่ตอน แต่ตอนนี้ทีมงานมังกรหยกก็บอกว่าจ้างให้กอดครับ
โดนหมัดนี่น้ำกระจายเลยครับ โดนเข่าเข้ามา แข้งมา อย่างประคองตัวได้อยู่ครับ เอาละครับเอาละครับ อย่าโดนจังๆเป็นพอครับมังกรหยก แข้งขวา ยังไงโอ้ยลูกนี้ล้มลงไปครับ ไปเสียเหลี่ยมครับ เดินต่อครับหมัดมาอีก ยังไม่ยอมยังไม่ยอม โอ้
แข้งขวายังไม่ถึง
แผ่วพราวครับมังกรหยก
ผลักออกไปโยนเข่าเข้ามา
โอ้ถ้าลูกแบบนี้จังหวะชิงดำนี่สวยนะครับ
กับแต่มังกรหยกนี่แกทำไว้เยอะ
ครับ
ยกที่ผ่านมา
เก็บใส่กระเป๋าไว้เยอะครับ
พูดง่ายๆว่าตุนคะแนนไว้
ก็พยายามจะต่อยครับเฉลิมชัยโดนถีบไว้ ช้าลงไปแล้วครับ คุมเกมแล้วครับ มังกรหยกลูกถ้ำเสือ
นี่ครับโอ้โห ความใหญ่มีผลจริงๆ ต้นๆต้องบอกครับว่าทางด้านเฉลิมชัยนี่แกทำได้ดี จนคิดว่าน่าจะชนะได้ครับ
ครับ
แต่พอเบียดเสียดสีไปแล้วครับมังกรหยกโชว์ให้เห็นเลยครับว่าแข็งแกร่งกว่า
แต่ก็ต้องรอการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ ช่วงท้ายแล้วครับ ดูจากรูปเกมก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดครับ เมื่อสักครู่ต้นยกนี่โดนหมัดเหมือนกันนะ แต่ดีไม่ลงครับ หมดยกสุดท้ายครับ กรรมการพิทักษ์ทองแผ่รวบรวมคะแนนครับ แล้วก็หันไปชูมือให้กับมุมน้ำเงินครับมังกรหยกลูกถ้ำเสือครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเฉลิมไทยปอเพชรไข่แก้วไปแบบสนุกเลยครับมีเสียวไปปลายนิดนึง